แล้ว
โอเคมา live stream แล้วเออเออได้ทำ
สวยพี่
อืม โอเคเออมันทำแบบนี้เออได้แล้วได้แล้วเสถียรแล้ว อนุญาตเพื่อกลับมาแจ้งตาของคุณเพื่ออะไร ไปแจ้งเตือนเดี๋ยวไปกดอนุญาตแล้วมาก่อนนะมัน รับทราบตรงนี้ อ่าน่าจะได้แล้ว
นาคอมไหมน้องเฮ้ยนาคอมไหมพี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แบนไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันได้มอง โรดทูห้าสิบ ดาว
go to ห้าสิบดาวเย้เย้
ยืนยัน จะไปพี่รังไม่ได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แม้ I don't know why ต้องแกล้งเป็นชาย
อืม
ชาตรี ไอ้เหี้ยกูเปิดมาทั้งหมดไหมนี่วะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยพี่เปิดหมายเลขดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเปิดไปทั้งหมดร้องเพลงไอ้เหี้ย เฉยเลย เป็นแบบเดิมปรับเป็นแบบเดิม นี่แหละเฟี้ยวเสียงนี่แหละเฟี้ยว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เสียงตัวเองกับเฟี้ยวสุดแล้ว
อะไร
เรา test หนึ่งสองสาม
อะไรนะพี่
อยากเป็นไงวะโล test หนึ่งสาม ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมเสียงมันเหมือน ว่าแล้วทำไมเสียงมันเหมือน
ไอ้น้องไอ้เหี้ยน้องน้อง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้เหี้ยมันเอาแพนด้าพี่อ๋อมันเอาไปแล้วไอ้เหี้ยน่ะมันเอาแพนด้าพี่นะน้อง
ทีนี้ไม่รู้ YouTube ขึ้น
เอ้ยคิวเลนออฟเลน
มาป่ะ
เย้นัศิลาปะเนี่ย
โอ้ยอลิสว่ะ เฮ้ย ลุงศิลาเล่น
ลุงศิลาปะเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เคยเล่นกันอยู่อ่ะเคยเล่นด้วยกันอยู่ ลุงศิลา
ทำมิ่งคืนนะเปล่า
เคยเคยพาไปแบกเขาอยู่สามตาได้ดาวฟรีมา ลุงก็เล่นแต่ออฟ โอ้เจออาทิตย์อีกแล้วปวดหัวว่ะ
เหลืออีกสิบวินาที
อืมและอลิสแม่ง damage แต่ฝั่งมันเปราะนะฝั่งมันเปราะหมดเลยอ่ะฝั่งมันนุ่มหมดเลยอ่ะ
จะ stream แค่ตาเดียวจะไปอาบน้ำว่าว่าจะไปอาบน้ำมาเปิดลอง แอด stream ก่อนเฉย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แล้วแล้วจะเล่นต่อไหมล่ะพี่
น้องมันเชิญมาพอดี ยังเออเดี๋ยวมาเล่นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะห้าสิบดาวแล้ว
ฮะ
มันจะห้าสิบดาวแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาต่อ
ไม่หมายถึงอะ
มันสี่สามแล้วเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปอาบน้ำก่อนใช่ปะ
เออเดี๋ยวมาเล่นมันพี่เหนียวตัวมาเพิ่งกินข้าวเสร็จ
โอเคโอเค
刃に込められたものは相手の魂に。
เดี๋ยวมาต่อจะไปห้าสิบดาว
俺はそう信じる。
เย้มันจะ coming soon พี่ว่ะ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
เล่นมาลาเลนล่างอะ
その絶対の善
ผมมันมีฟิกว่าผมไม่อยากเล่นเลยอะ
人間には決められないんだよ。
เล่นแม่ง
มันมีฟิกอะผมไม่เล่นนะพี่
เหี้ยเขาแซว เออเออเออเอามันยากอยู่ รอของไปกัน ไม่ยอมให้ตีง่ายหรอกคิวเล่นนะ
มาดิพี่อะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเยลู เมจังตึง
家庭こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかがね。考えることは人間の一番強い力だ。
ใครทักมาวะ
どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
เล่นอยู่เล่นอยู่
จะเล่นนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยมาเติมได้ปะโอ้พี่ตายว่ะน้อง โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาสองสัตว์เอ้ย
刃に込められたものは任せろ。
ไอ้เหี้ยกิกกี้มันแรงยังวะ เฮ้ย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 มาหลอดตายแทนมะเนี่ยอื้อหือ
อุ้ยแม่งหนีไปแล้ว คิวเลนคิวเลนอื้อหือ
เมดกูไม่ตายแต่ป่าตายแทนได้ครับจังหวะนี้โคตรตึง เป็นไงเสียสละสัตว์ พี่พี่เอาเอ้ยเอามาหลอดมึงไหวไหมเนี่ยมึงรับอะไรตรงนั้นน่ะ
俺たちもあいつらも
เฮ้ย
生身の人間なんだ。
ทำไมกิกกี้มันแรงจังวะ
そんな絶対の善悪
มันเอามังกรอยู่ป่ะพี่หรือมันเอา dark วะ
人間には決められないんだよ、
เฮ้เฮ้ยังยัง
きっと。
มันไม่ได้เอา dark มันไม่ได้เอาโอ้โหก็เกิน dark เต็มเลยโอ้โห
โอ้ยเหี้ยพี่ผมตายว่ะ
แล้วคิดว่าคิวเลนไม่จะถอย
それだけが
มาแล้วกูคำนวณผิดไปเฮียมัน
抗う。
โอ้ยมันโลมันโลคิวเลนโล
ออกไปที เฮ้ยโอ้นาคอ
โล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 
สจุกดีจัด
ไอ้ยคิวเลนคิวเลน โอ้โหโอ้โหนิดเดียวเอง
มาลอดมาลอดสวยมาลอดอีกทีหนึ่ง เมดคิกซี่ยังไง
เอ้ยคิกซี่ไอ้เหี้ยมตามหน่อยเพื่อน
มาลอดดักไว้มาลอดดักไว้เดี๋ยวกูเอง
ไอ้ยพี่ปิดพี่ปิดพี่ปิดเดี๋ยวผมปิดไอ้เหี้ยเราเล่นอะไรกันมาเนี่ยเอ้ย
นี่นี่สเต็ปมัน สเต็ปโยกไว้นู่น
家庭こそが重要なんだ。
ล็อกขำดิพี่
ไม่ไม่ไม่มันมันเสพเสพ
這いつくばって死ぬか、
โอ้โห
เยอะเสพเยอะ
เฮียเอ้ยไม่ได้อะไรเลยว่ะ
剣を握って死ぬか。
แหม สเต็มเยอะ
ตายสองแล้วน้องไอ้เฮียเอ้ยเกมแรกของวัน เด็กเกมเจอกันแค่นั้นแหละ น้อง ล่ามังกรให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่อยากเจอมังกรว่ะ
刃に止められ
ผมได้ดาวมาละ
相手任せろ。
ที่ตายละกูตายปะนี่
もらった。
ตายเหรอฮิกซี่อยู่นะ
นี่นี่กันนี่กันวิ่งกันวิ่งก่อน
อลิสอลิสมีอันติปะ
ออกกอก่อนด้วยสักชิ้นหนึ่ง สักชิ้นหนึ่ง
頼むぜ。俺に
เฮ้ย
力を貸してくれ。
พี่ถอยนะน้องพี่ถอยนะพี่ถอยนะ
เลนบนกูหน้าแก๊งว่ะ เลนบนกูหน้าไปแก๊งมากเลยว่ะโอ้โห
คิวเลนคิวเลนมาคิวเลนมาคิวเลนมาแล้วน้อง
บนกูยังไง บนกูยังไงนาคอสอืม
ไอ้นาคอสนี่หว่าไอ้สัตว์กูมองกับคิวเลนวะ
それだけが
นี่ไงคิดเล่นนะ
อุ้ยคิกซี่มันตันเฮ้ยคิกซี่มันตันแม่นไปปะวะ
俺が今ここにいる理由だからだ。
เฮ้ยลุมต่อ โอ้ยบนสามตัว
โอ้โหแล้วไหลยาวเลยครับคิวเลนจังหวะนี้
สี่นาทีแล้วว่ะ
แล้วผมจะล่างให้พี่
สี่นาทีแล้วพี่เดินไปโดนแก๊งเพื่อนหนึ่ง น่าจะกลับกันหมดแล้วได้คลองต้องได้มัน
พี่เล็กกลางเลยพี่ไปกลางเลยก็ได้นะ
家庭こそが重要なんだ。
ได้มังกรไปแล้วเหรอรอดูดัก
這いつくばって死ぬか、
คิวเลนลงล่างว่ะ แต่ถ้าพี่แก๊งบนพี่ได้ไอสลิมอยู่
剣を握って死ぬかだね。
คิวเลนลงล่างเหรอผมเล่นเอง
โอ้โหอลิสแม่งมา ล็อกขา ล็อกขา
You have defeated an enemy.
ไอ้แคลรี่กูตายเฉยเลยว่ะ
考えることは
ว่าว่าให้ก่อนให้ก่อน
人間の一番強い力。
นาคอสมาปะเนี่ย
どんな名言、
โอ้โหนาคอสมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
どんなよりも強い。
ล่างสองอ่ะ เอ้ยเฮียนาคอสเป็นเฮียอะไรวะ แอคอีกแล้วเฮียนาคอสแอคอีกแล้วเอ้ยผมไม่ได้ไปไหนวะเฮียอยู่ล่างอีกแล้วพี่ ผมไม่ได้เติมเลยอ่ะ
ให้พี่ลงปะล่ะ ให้ไปลงมาสี่มาห้านาทีแล้วเดี๋ยวหาจังหวะดันป้อม เมื่อกี้เพื่อนเหมือนไม่ไหว แต่ได้สลิมมาตัวนึงไม่แกล้งเดี๋ยวรอจังหวะ
刃に込められたものは
ดีที่กัน
相手の魂にまで届く。
มันมันยังมันยังงงกันอยู่ฝั่งนู้น กำลังงมกำลังงมกันอยู่
俺はそう信じる。
เดี๋ยวพี่ลงล่างเอง
โอเคพี่ ผมไม่ได้ไปเติมบนเลยอ่ะโหยช็อกสวยจัดโหย
คิวเลนยังไม่รู้ คิวเลนโดนมั้ง
เออเอาดีเอาดีเอาดีเออเอาดีห้าวอ่ะไอ้เหี้ยห้าวอ่ะเออไอ้เหี้ยแอคไง
ล็อกขา เออฟิกว่าเอ้ย ฟิกว่า
แอคไง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แอคแล้วผมเช็คกลางให้เดี๋ยวผมเช็คกลางให้ไม่ต้องห่วงเออป่าตอนนี้ไม่ต้องเล่นเหี้ยอะไรละ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
ไม่ต้องเติมอะไรแล้วพี่จะจังหวะเนี้ย
そんな絶対の善悪
ล็อกขา
人には決められない。
นั่นแน่นั่นแน่
แอคอะไรแอคอะไร
สเต็ปเขาเยอะสเต็ปเขาเยอะไอ้เล่นในเล่นในป้อมเนี่ย เล่นในป้อมเดี๋ยวสเต็ปเขาเยอะคิวเล่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสเต็ปเขาเยอะอย่าอยู่ในป้อม มาแล้วว่ะก็กูเห็นคนมาว่ะเมื่อกี้ มาปะล่ะ
อะไรแดงเหรอ
คิวเลนเข้าพี่ปะวะ อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาให้นั่นนะเออไปแล้วเนาะ
เออมันมาแล้ว
ฝากเคล่างฝากเคล่าง
มันเอาดาร์กอยู่เลย
ได้มันได้ไปแล้ว
それだけが、抗うことだけが、
เล่นบนกูทำไมมันเหนื่อยอย่างวะเฮ้ย
俺が今ここにいる理由だから。
ทำไมเล่นบนกูเหนื่อยยังอะณขนาดมันไม่มีแท้งนั่นน่ะเฮ้ยแคฟนี่ช่วยเพื่อนดี
นาคอไปเติมนะพี่
เอาแคฟนี่กูไม่ช่วยเพื่อนยิง
เอ้ยนาคอนาคอไปเติมนาคอไปเติม
แคฟนี่กูโดนเย้
過程こそが重要なんだ。
เอ้ยพี่ผมเคลียร์
ป้อมมันแตกไปแล้ว
這いつくばって死ぬか、剣を握って
กลางก่อน
เดี๋ยวแทงกูแทงกูจะตาย
死ぬかが。
เอา coming soon เหรอ coming soon เหรอ โลโลโลกิเลนโล เฮ้ยเอ้ยมันรู้เหรอเฮ้ยเมย์ทำไมกูทำอย่างนั้นน่ะ
อย่างแรง
An ally has been
โอ้โห
โอ้ยเฮียนี่
defeated.
เย็ดเย
นะคอส่
เมย์กูยืนงงในดงตีนเฉยเลย
มาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิคิวเลนโอ้โหเฮียนะคอก็ผัดกันแทงนะไอสัตว์ป้อม วาโร
An enemy has been defeated.
ซาเทียน
ตายเฮีย
Double kill.
น้องน้องยิงไปเหรอพี่แทงให้ น้องโดนงัดนะ
An enemy has been defeated.
ยิงมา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 เออยิงไปยิงไปยิงไป
Your tower has been destroyed.
เออน้องสวยพี่แทงให้อยู่น้องเออ เฮียตอนน้องกูตึงเฮ้ยน้องพี่ไม่ได้คิวเลยเหรอไฟเมื่อกี้
立つよ。
ยัง
お前のためなら何度だって。
เฮียเมื่อกี้มันผัดกันแทงป้อม
นี่กูถามจริง คิเลนคิเลนคิเลนป่าวะไอ้เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยน้องถามจริง
Shut down.
พี่เอาดังให้นะ
どんな名剣、どんな秘奥義を。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะเออตายอยู่ดี
Your team has destroyed a tower.
ได้บูได้บูน้องพี่ได้บู
An enemy has been defeated.
ตี ดักวะไม่พี่ตีรอ
相手の魂にまで届く。
อ้าวไม่ใช่เกมพลิกเฉยเลยอะไรวะตอนแรกยังเล่นเฮงซวยอยู่ มีมีออฟอยู่มีออฟอยู่
ยกสอง
力を貸してくれ。
อย่าอย่าอย่าอลิสอย่าเก่งให้มันมากอลิส
เฮ้ย พิกซี่มาแล้วเหรอเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไหลยาเลยทีนี้น้องเกิดแล้ว น้องผมเกิดแล้วพี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวเลนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดดใส่
Your team has destroyed a tower.
นะพี่ปล่อยกลางไปว่ะน้องเฮียละน้องพี่ปล่อยดาร์กกลางว่ะ
Your team has destroyed a tower.
สวยละ เอาเอามังกรอะไรปะล่ะ
それだけが、抗うことだけが、
พี่เอามังกรนะน้อง
俺が今ここにいる理由だからだ。
Shut down.
โอ้ยเหี้ยแล้วโดนชัตดาวน์ไง
俺たちの奴らも頼むぜ。俺に。
ต้องไปแข่งกับเพื่อนบ้างแล้วดูส่งที่ต้องไปแข่งเพื่อนบ้าง
ไอ้น้องมันไป
これで
เฮ้ย ถามจริง นาคอนมา ขอวาร์ปก่อนเฮียเริ่มไม่เต็ม
考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
เฮ้ยน้องถือว่าเก่งแล้วน้องโหเฮีย สุดจัดอ่ะแบบถาโถมเหรอถาโถมเหรอคือแบบใส่สุดนะ
刃に込められたものは
หกพันหนึ่ง
相手の魂を
โอ้โหนะคอจะเงินนำผมอยู่อ่ะพี่
俺はそう信じる。
เฮ้ยมาหลอดกัน carry หน่อยดิเฮ้ย น้องเอาบูเลยน้อง
それだけが、
เปิดกลาง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่ให้พี่ให้
抗うことだけが、
สลิมสลิมอยู่บน
俺が今ここにいる理由だからだ。
ใครก็ได้เอาบูอะ
สลิมอยู่บนสลิมอยู่บนมารับกลาง
กลางแล้วกลางแล้วพี่น้องเอาบูเลยน้อง ลุยโดนหอกด้วยเวรละ
รู้แล้วดิรู้แล้ว
น้องเอ้าน้องบูเหรอ
俺たちの奴らは
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาบูเลยน้อง
生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだよ。
โอ้มาหลอกช็อกไปแล้วด้วยดิเฮียประเด็นอะ
ครับผม
เฮ้ยคือเลนคือเลน
An ally has been defeated.
โอ้โหเอ้ยเปิดแมปดิ
Enemy double kill.
โอ้เฮียแล้วพี่
Has been defeated. You have defeated
ได้มั้งเออคือ เยี่ยมแม่งหลอยกูอยู่ ได้มั้ง
เฮียละ เฮียละ มันไม่ออกเปิด map เหรอโอ้โหเฮ้ยออกเปิด map ดิเฮ้ยออกเปิด map ดิ
เปิดแมป ขอเปิดแมป
ล้มไอ้เฮียออกเปิด map ดิ
Your tower has been destroyed.
ออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
อืมเห็นคิวเลนไว้ไหนเฮีย
ああ、立つよ。
แกลี่โดนลวงไอ้เหี้ยใจเย็น
お前のためなら何度だって。
รั่วเฮีย
เชียจ้า
考えることは
เดินลมแค่
人間の一番強い力だ。どんな難題、どんな非奥義よりも強い。
โอ้โห เอามังกรนี้
มาอยู่บนเพียบเลย
家庭こそが重要なんだ。
นี่ทำเดียวนี่ทำเดียว
這いつくばって死ぬ。
พี่พี่พี่คอยไอ้นี่นะ
มีมีมีรอได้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 
頼むぜ。俺に力を貸してくれ。
เฮ้ยมาหลอดยังไง
เอ้ยแล้วแม่งช็อกไปแล้วแล้วเมฆกูแตกอีกอ้าวแล้วเปิด map อะไรอะมึงไม่ดูพื้นแล้วค่อยเปิด
เนี่ยเปิดตอนเนี้ยเออเปิดตอนเนี้ยเฟี้ยว
อ้าว ตายดิ
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มันไม่ได้เปิดมันเปิดตอนไอ้นี่ดิพี่โอ้โหตาย
เออ มันรีบเปิดไปไม่เกี่ยวคีเรนอยู่กลางแน่รีบเปิด
โอ้ยเฮียพี่โอ้โหมาหลอกกูตึงตึงฟาด
ไปถึงกับมันกูวาร์ปก่อน
เดี๋ยวนะเขาจะไหนนะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ dark ก่อนเคลียร์ dark ก่อน
今だ。参れ。
ไอ้เฮียลิสเนี่ยตัวดีเลย
刃に
เฮ้ย
นะพี่
込められたものは
มาหลอดกูได้รีบช็อกเกินเนี่ยอย่าแบบรีบช็อกรีบเปิดเกิน
相手の魂に。俺はそう信じる。
เออมันไม่แล้วมันเปิด map เปิด map ตอนที่แบบ
ยังไม่ใช้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยคือเปิด map ทำเพื่ออะไรอ่ะ
Ally has been defeated.
俺たちもあいつらも
กูเองเนนบนอ่ะ
生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪なんて人間には決められないんだよ。
อะไรอะคิวเลนเอาล่ะเอากูมาล่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย combo เหี้ยนี่มันแรงจังวะ
เฮ้ยคู่อะล่างมาคู่เลยว่ะ
แรงกว่าน้องไอ้เหี้ยแรงสั่นเลย
ดัก carry ได้ปะกูดัก carry ได้ปะนี่เดินคู่มาแล้วว่ะได้ได้ carry มั้งเดี๋ยวรอดูอลิสไม่อลิสอลิสไม่กันได้ปะไม่รู้รอดูนะ
อย่าให้น้องตายอ่ะ carry อ่ะ carry ก็ mage อ่ะไอ้เหี้ย mage ก็แรงนะไอ้ยเล่นได้ปะเล่นได้ปะ
家庭こそが重要なんだ。
ได้ carry มาไม่รู้ว่ะต้องลองดูว่ะกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้พวกเฮีย
อ่ะดิงงดิเหี้ยงงดิ
กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้สัตว์
เอ อเฮ้ยไอ้ยน้องเราโดนคัมมิ่งตูนน้องน้องเอาไอ้เหี้ย
เฮียเกินคิวเลนไหลแล้ว
น้องพี่โดนคัมมิ่งตูนว่ะเออตายสวยน้อง
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่มาหลอดฟัน
อ้าวน้องยังมีอาเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยน้องกูมาแล้วน้องกูมา
หลอดฟัน carry ตัวเดียวกูยิง วิ่งเลยวิ่งเลยยิงเลยซัดแม่งเลย mage นั่นน่ะซัดแม่งเลยตัวนั้นน่ะ
น้องเคลียร์กลางน้องเคลียร์กลาง
เออเลยซัดแม่งเลยเออแล้วแหละอะไรจริง
เออซัดแม่งดิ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 เออเอออย่าไปกลัวน้องไอ้ดาร์กเฮ้ยดาร์กดาร์ก
อลิต่อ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  เฮ้ยดักฟรีว่ะเฮ้ยเฮ้ย
อลิสอยู่ไหนวะอ้าวอลิสเอาเอาเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะ
อลิอยู่แล้วล่าง ตีไว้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 ของเลทแล้วนี่ว่ะตีไว้ตีไว้
มามาหลอดถ้าถ้ามันมาช็อกเลยนะช็อกถ้าถ้า
หลอดถ้ามันมาโดนโดนใส่โดนใส่
ulti มาหลอดมาช็อกเลยนะ
โดนใส่ไปโดนใส่ไป
ช็อกใส่มันอะช็อกใส่มันอะ
โดนใส่ไปเออนั่นแหละฟันหน้ามันฟันหน้ามันทวงเวลาไว้ทวงเวลาไว้
โดนใส่มันอะ เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละเรามาแทงเรามาแทงเรามาแทง
นั่นแหละแล้วแล้วรีกลับมารีกลับมา ฟันไว้ฟันไว้ฟันไว้เออเอาขี้พาย
お前のためなら何度だって。
โอ้โหเฮีย
เสียดายเฮียเอาแล้วงานหยาบทีนี้ ตีนานไหมอะเดี๋ยวมึงเจอกูตีนานไหม
ตอนรอนานอ่า
考えることは
โอเค
人間の一番強い力だ。
ปากแซบด้วย
เดี๋ยวมึงเจอกู
どんなものどんな非奥義よりも強い。
กูดักอยู่มุมเดิมมากูรู้มันจะมาไหมวะ
โอเคโอเคอย่างงั้นรู้เรื่องเลย
รอได้มันหมดอะก่อมันเยอะแต่เนี้ยตีก็ไม่ตาย
ไอ้คิวเลนนะดูแมปดีๆนะไอ้เหี้ย ไอ้คิวเลนมาน้องอยู่พุ่มหน้าอยู่พุ่มหน้าพี่
刃に止められたものは
ไปแล้วไปหมดแล้ว
อื้อหือแม่งมา
รอ
相手の
แม่งแม่งกดอันติ
มาหลอดด้วย
魂に。
ไปแล้วใส่พี่ไหมแก
俺はそう信じる。
มาลอดดูพื้นที่ดีนะค่อยค่อยเปิดอ่ะ
คอมโบ สตาร์เบอร์สตรีมไอ้เหี้ยแครี่ไม่ตายกูรู้อยู่
โอ้โหเออสวยสวยสวยแครี่เราแตกว่ะ
แครี่ไม่ตายเหี้ยมันมีก่อขาวไม่อยากจะบวกว่ะ เดี๋ยวพอมีก่อขาวแล้วไม่อยากจะบวกว่ะ
เคลียร์แล้วน้องไม่อยู่สัตว์เอ้ยเคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้วพี่ผมแบกไม่ได้
ดาร์กมันยังไม่หมดเลยมีก่อขาว ตั้งหมดแล้วตั้งหมดแล้วตั้งหมดแล้ว
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยบนว่ะ
Been destroyed.
ผมแบกไม่ได้พี่
เคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อนเคลียร์คลิปไปก่อนรอรอเก็บ เฮ้ยมันรอรอช็อกสวยรอช็อกสวย ฟันคลิปฟันคลิปรอฟันคลิปเฮ้ยคิวเลนกูไหล คิวเลนตายคิวเลนตายสวยสวยอยู่ ใช้แข็งไว้ใช้แข็งไว้ใช้แข็งไว้
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไหลไม่ไหลเฮ้ยเฮ้ยเมดมึงอย่าตายดิโอ้ไอ้เหี้ยเมดกูแตกกูจะกันยังไงเนี่ย
กูเกิดแล้วกูเกิดแล้วมามากูสวนกูสวนแครี่ไปแครี่ไปแครี่ไปนั่นแหละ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 
เราไป เออเราไปส่วนล่างเราไปส่วนล่างเราไปส่วนล่างเราผมส่วนล่าง
お前のためなら何度だ。
มาไล่สัตว์ รีบไปไหนกันรีบไปไหนกันเดี๋ยวรีบไปไหนกัน
น้องตีไหววะไหวอยู่ใช่ปะน้อง
เฮ้ยแต่ไอ้นาคอส ชิบหาย ชิบหาย
นาคอนไม่ไหวกับผมอะนาคอนอะอ่ายืนแอกไงยืนแอกไง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ยืนแอกไงเฮ้ย
俺が今ここにいる理由だ。
สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ
ได้ตัว
้ย
ได้ตัวโอฟิกเกอร์ไอ้เหี้ยเกิน โอ้โหเกินลบอีกลบอีกลบอีกอือหือ เวลาคอสงัดเฮนาคอสกลับมางัดแน่ยิงอลิตาย
สวยน้องสวยน้องสวยน้องไอ้ยมีดูดเลือดป่ะน้อง
กดกดกดดูเลือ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 ดเลยกดดูเลือดเลย
ไอ้คิวเลนมาไอ้เหี้ยเอ้ย
กดดูดกดดูดกดดูดมีดูดป่าวะมีดูดใหญ่ป่ะ
กูดูดเลือดยังวะ
กดดูเลยเฮียนาคอสจะรองัดไม่หรอก
อ้าวตายแดกนะเอาตายเองนะเอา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 นาคอสเอ้ยคิวเลนมา
เอางงไอ้เหี้ยนาคอสกูงง เฮ้ยคิดเล่นมาถอยก่อนวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
คิวเลนมาน้อง
วิ่งยาวๆ
ไอ้น้องแบกเว้ยน้องแบกเว้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วงแล้วพี่เกมนะบอกเลย
เนี่ยที่มันติดปัญหาที่กูตีไม่ตายที่แครี่
ได้พวกปากดีเอ้ยพวกปากดีเฮ้ยนะมาลอด ไปทำเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ยมึงก็เปิดเลยเนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไรค่าอีกแล้วโชว์ไรค่าอีกแล้ว
คิกซี่ยกคิกซี่ยกคิกซี่ยกเออสวย ใจเย็นดิ
อ้าวสวนได้เนี่ยอ้าวเอ้ยน้องจบเดี๋ยวพิมพ์นะจบพิมพ์เลยนะน้องเราเราได้ dark อ่ะเราปล่อยกลางจบได้น้องเอาเอาแดงเลยน้องน้อง
お前のために何度。
กูจะไปเอา dark กูจะไปเอา
เอาแดงเลย
dark กูจะเคลียร์ล่างกูเอา
เหลือคิวเลน
dark เฮ้ยมาหลอดมาโซนให้หน่อยดิ
พี่พี่เคลียร์เลยเอ้ยคิวเลนอยู่นี่คิวเลนอยู่นี่
มาหลอดมาโซนให้หน่อยดิมาหลอดไม่มาโซนน่ะ
これで決める。
เฮ้ยมาหลอดมาโซนตรงนี้ดิที่กู mark เนี่ยเนี่ยที่กู mark อะโซนตรงเนี้ยเร็วๆดิ
เอ้ยลองคิวเลนน้องน้องน้องคิวเลนมันอยู่ป่าหน้า
มาโซนให้หน่อย มาโซนให้หน่อยเดี๋ยวคิเลนมันเข้าโซนให้หน่อยโดนลาดเร็วๆดิ
เอ้ยโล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 มากพี่โลมากโลมากพี่ไปพี่ไปเติมพี่ไปเติม
เร็วดิ กูเข้าไปแล้วกูเข้าแล้วกูตามแล้วกูตามแล้วได้ได้เมทได้เมทได้เมทกูงัดอยู่ฟันหัวแตกฟันหัวแตกเอาลิต่อเอาลิต่อ
คิวเลนมาน้อง นี่ไงกูงัดโง่มาไงกูกูงัดแล้วกูงัดแล้วกูงัดอะไรกูมีก่อเกิดไอ้ควาย
เฮ้ยอยู่ในพุ่ม
อะไรอะไรอะไรอย่าบ้งอย่าบ้งขอร้องขอร้องอย่าบ้งนะปล่อยกลางจบเลยไหมน้อง
ได้อยู่ได้สวนได้สวน อย่าโบ
ตีนานไหมตีนานไหม
พิมพ์ไม่ได้ตีนานอยู่พิมพ์ไม่ได้วะ อะไรของมึงนะคอส
ไอ้นาคอสป่ะน้อง
เฮ้ยแช่แข็งไอ้เหี้ย โอ้โห เหี้ยนะคอสแช่แข็งไอ้สัส
ไอ้น้องตีป้อมเลยน้องตีป้อมเลยน้อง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 
ตีป้อมมาป้อมเลย ป้อมเลย
Your team has
เออป้อมเลยไปสนใจมันตีป้อมไปเลย ชนะแล้วชนะแล้วเออแหละคลิปตัวนั้นอ่ะชนะแล้วเออสวย
นี่ไง
เออ
นี่ไงพิมพ์นานไหมล่ะพิมพ์นานไหม
กูรู้แล้วอะเมื่อกี้อ่านเกมออกแล้วมันอยู่พุ่มหน้าแน่นอนผมกระโดดย่ำแม่งเลย
โอเค